สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ยามเย็นนะคะ วันนี้ก็ วันนี้คุณปู่ของเรามีอาการแปลกๆนะคะ เหมือนคุณปู่ของเราจะมีอาการท้องอืดนะคะ แม่ๆค่ะ เดี๋ยว รอพ่อควานมานะคะ เดี๋ยวจะให้ พ่อควานนะคะ พาคุณปู่ออกเดินนะคะ เพื่อจะให้ท้องนะคะ ย่อยนะคะ รู้สึกว่าอืดแรงมากเหมือนกันนะคะ คุณแม่ค่ะดู ดูท้องคือกลมเลยนะคะ คุณแม่ ไม่รู้เป็นเพราะ อะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมวันนี้ถึงท้องอืดนะคะ เดี๋ยวพ่อควานกลับมาจากนะคะ ไปดูแปลงหญ้านะคะ ก็ จะให้พ่อควานนะคะ ช่วยพาคุณปู่ออกเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้ คุณปู่ของเรานะคะ ย่อยนะคะ ไม่รู้นะว่าในท้องนี้ไม่รู้ว่าได้อึหรือเปล่านะคะ แม่แม่ค่ะ ไม่รู้ว่าได้อึหรือเปล่านะคะ แม่แม่ก็เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ ให้กับคุณปู่ของเราได้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ จะพาคุณปู่ออกเดินแล้วก็จะนะคะ ทำคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคลิปนะคะ ว่าเดินแล้วนะคะ มีการขับถ่ายออกมาไหมนะคะ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจนะคะ ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่องคุณปู่เปิดใหม่นะคะ ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ